สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดตผลผลิตรอบที่ 2 ของฟาร์ม วันนี้วันหยุดครบกำหนดเอาหอยขึ้นจากกระชัง กระชัง 2x2 เมตร สามารถเก็บคนเดียวได้สบายมากครับ ก็จะมีหอยขนาดไซส์ประมาณเหรียญ5เหรียญ10 ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้ว ที่เห็นเป็นบ่อ 2x4 เมตร จะมีหอยประมาณ 800 ตัวนะครับ อายุครบ 1 เดือน เอาลงไปปล่อยอีกเดือนก็เก็บผลผลิตได้ ได้มาเยอะเลย ยังไม่ได้ทำความสะอาด เราก็เก็บใส่ตะกร้าและเข่งกันเลยนะครับ เอาขึ้นท้ายรถกลับบ้านไปทำความสะอาดกัน ถ้าจะขุนหอยแนะนำกระชังน้ำนะครับ โตเร็ว จากนั้นเราก็เริ่มขัดกันเลย ขัดไปด้วยวัดขนาดไซส์ทางสายตาไปด้วยครับ ขัดวนไปเลยครับ วันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 2 ชั่วโมง ประมาณ 1,500 ตัว เมื่อเสร็จแล้วก็นำมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ จะแยกเป็นภาชนะประมาณไซส์เหรียญ5 บาท เหรียญ10 บาท และตัวขนาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมไข่ ทำความสะอาดแล้วก็จะสวยงาม ง่ายต่อการขนส่งให้ลูกค้าที่สนใจ ประมาณ 2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับทุกคน หอยขัดถึงตัวสุดท้ายใส่ใจลูกค้าเป็นอย่างมาก เล่นเอาเหนื่อยเช่นกันเลยนะครับ กว่าจะได้ของสวยๆงามๆแบบนี้ จากนั้นเราก็เตรียมพร้อมที่จะนำไปถ่ายรูปเพื่อเสนอให้ลูกค้าดู ไซส์ขนาดประมาณเหรียญ10 บาท ขัดออกมาแล้วสีสวยจริงๆเลยนะครับ ไซส์ขนาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไซส์ขนาดเหรียญ5 บาท จากนั้นเราก็นำมาขุนต่อที่บ่อระหว่างรอส่งลูกค้า หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจสถานีมีหอยฟาร์มบายต้อมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ